ต่อไปเป็นการบอกอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำวงจรตบมือเปิดปิดไฟนะครับ ตัวที่หนึ่งเป็น เค วาย ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ แล้วก็ไฟสถานะ แอล อี ดี แล้วก็บอร์ด Arduino แล้วก็รีเลย์นะครับ แล้วก็หลอดไฟสำหรับแสดงแสดงการเปิดปิดไฟสองดวงนะครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการทำงานของวงจรตบมือเปิดปิดไฟนะครับ เมื่อตบมือสองครั้ง ไฟจะเปลี่ยนสถานะจากดับเป็นติดนะครับ และเมื่อตบซ้ำไฟก็จะดับนะครับ แต่เมื่อตบมือสามครั้ง ไฟดวงที่สองก็จะติดนะครับ และตบซ้ำไฟดวงที่สองก็จะดับครับ และเมื่อตบมือหนึ่งครั้ง ตัวโค้ดจะวิเคราะห์ว่าเป็นเสียงของตกนะครับ หรือไม่ทำให้ไฟเปลี่ยนสถานะ และเมื่อมีเสียงตบมือมากกว่าสามครั้ง ไฟก็จะไม่เปลี่ยนสถานะเช่นกันครับ ในที่นี้เมื่อมีเสียงตบมือมากกว่าสามครั้ง โค้ดวิเคราะห์จะวิเคราะห์ว่าเป็นเสียงของตกครับ